สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโจสายดันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดู สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโจสายดันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศบนลมบอนะครับ ตอนนี้กันนี้ดำเทไปแล้ว รอหลวดได้แล้วครับเรานั่งรอหลวดได้แล้ว ดำตุ่มก่อนครับดำตุ่มก่อน ไม่น้ำตุ่มไม่ได้ครับ บึ้มได้แล้วไปก่อนครับไปยางก่อนไปยางก่อน เดี๋ยวมาไหม อยู่กับกันเดิม207ครับ ประกาศลังบนตอกวันนี้แหละ กินห้ามไม่ห้ามมาแล้ว กินด้วยติดต่อมาได้เลยบอดินโยยตุงจะน้อมครับ ตักโดย207เหมือนเดิม ช่วงว่าเบ้งกันนะว่าเป็น นอยินเลยล่ะนะวะ บรรยากาศมาแล้วครับคน ต้องทำวันเลยแล้วครับก็ประกาศไปอยู่ก้าว แต่บอลแรงก็ต้องตั้มกันโต๊ะ ไม่ตั้มครับไม่รู้กินได้กันแล้วเรา นี่กันนี่ตั้มเลยครับ ตัวนี้ครับ ยีรูตั้มบ๊อบตัวนี้ วันนี้ได้วันนี้แล้ว เยี่ยมจุ๊บมาแล้ววัน นี่นะว่าโจคนนี้ครับปกติร่างก็รถวิ่งรวดกันได้แล้ว พังลงมาเลยครับ พังมาเลย ฝนตกวันนี้อันตรายยิด แต่ว่าเข้าเกๆ ไม่ได้ เสียวพังเลย พอฝนตกเข้าเกไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามันหนัก รวมพังได้ตลอดเวลา นี่นายพายทำลง หินนี่พาลงทางเข้าสวนเนี่ย งามเลยครับหินนี่ เต็มครับ เต็มเลยอะ มาแล้ว มาแล้ว ลมพัดริ้วๆ มาแล้ว 200-7 นี่ชัดเจนจริงครับ อยู่อันหินนี่ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากเพียงเท่านี้ครับ พามาแลบรรยากาศบนบ่อครับ หลังฝนตก แต่ตอนนี้มันมาแล้วครับ ขึ้นดำไว้เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ก็เข้ามาแลช่องผมเป็นหนแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโจ สายดันด้วยครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวทำคลิปใหม่ๆ อะไรกันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ